อัปเดตความคืบหน้าล่าสุดในการแจกเงินเยียวยากับคุณผู้ชมในกลุ่มนี้นะคะ โอนตรงเข้าบัญชีถึง 2,000 บาทค่ะ ในส่วนของการจ่ายเงินเริ่มทยอยจ่ายแล้วนะคะ ส่วนจะได้รับเงินแบบไหนอย่างไร เดี๋ยวเราไปติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารกันในช่องค่ะ หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะพี่น้องประชาชนทุกท่านสำหรับความคืบหน้าล่าสุดนะคะ ในการจ่ายเงินเยียวยา 2,000 บาท ในส่วนของน้องๆนักเรียนที่อยู่ในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในส่วนของการรับเงินในครั้งนี้เด็กนักเรียน 1 คนต่อ 1 สิทธิ์ค่ะ อัปเดตความคืบหน้าล่าสุดนะคะสำหรับเงินเด็กเล็กจากเพจสวัสดิการทันข่าวค่ะ ซึ่งในส่วนของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะ ทุกจังหวัดไม่มีกรุงเทพมหานคร ระยะเวลาในการดำเนินการโอนเงิน แล้วก็กรณีการรับเงินสดเบื้องต้นนะคะ ถึงวันที่ 15 พฤศจิกายน 2564 ซึ่งหลายศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก และก็สังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เริ่มได้รับการโอนเงิน แล้วก็มีการทยอยโอนเงินเข้าบัญชีผู้ปกครองที่ส่งเอกสารแล้วค่ะ ผู้ปกครองท่านไหนนะคะ ได้รับการโอนเงินแล้วก็ร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องได้ค่ะคุณผู้ชม ทีนี้ในส่วนของเงินคืบหน้านะคะ ในการจ่ายครั้งนี้ 2,000 บาทต่อนักเรียน 1 คน ในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กก็คือ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะ จนถึงวันที่ 15 พฤศจิกายน 2564 จะมีการเริ่มทยอยโอนเงินเข้าบัญชีผู้ปกครองนักเรียนค่ะสำหรับบัญชีธนาคารกรุงไทยนะคะ แล้วก็ในส่วนของบัญชีธนาคารอื่น ก็จะมีการเริ่มทยอยโอนเข้าบัญชีผู้ปกครองนักเรียนเหมือนกันภายในสัปดาห์หน้า และก็จะมี SMS นะคะ คุณผู้ชมในการแจ้งเตือนตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ให้ไว้ด้วยค่ะ ส่วนจะมีการโอนช้าหรือโอนเร็วนะคะ ขึ้นอยู่กับระบบธนาคาร และก็ปริมาณของเด็กในจังหวัดนั้นๆด้วย ซึ่งทางศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะคะ โดยส่วนมากได้ขอเปลี่ยนแปลงจากผู้ปกครองที่มีบัญชีธนาคารอื่น เป็นช่องทางการรับเงินสดทั้งหมดนะคะ เพื่อเป็นไปตามแนวทางการดำเนินงานอย่างถูกต้องค่ะ ก็มีผู้ปกครองหลายท่านนะคะ ร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นตอนนี้สุรินทร์ยังเงียบค่ะ ไม่ทราบว่าได้รับหรือยังคะ ร่วมแสดงความคิดเห็นมาด้วยนะ แล้วก็ในส่วนของอุบลราชธานีรอค่ะ ต่างจังหวัดรอค่ะ ทุกคนก็บอกว่ารอนะคะ ในกรณีที่ผู้ปกครองมีบัญชีธนาคารอื่น ไม่ใช่บัญชีธนาคารกรุงไทยก็แจ้งทางคุณครูศูนย์พัฒนาเด็กเล็กได้นะคะ ว่าขอรับเป็นเงินสดค่ะนำข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆมาบอกหากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap นะคะ จะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ